สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน แม่หอมพากันมาขี่รถเล่นจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่หอมออกนอกบ้าน แม่หอมมาขี่รถเล่นจ้าทุกคน มาเบิ่งถนนไปเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศดีดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีคัก แม่หอมก็เลยพากันมาขี่รถเล่นจ้า มาขี่รถเล่นไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิให้เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ แล่นนำถนนจ้ะพี่น้อง <coughs> ถ้าแม่หอมถ่ายทางข้างมันก็สิวินแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็เลยไปทางตรงอย่างเดียว ตรงห้ามแยก ห้ามแยก มื้อนี้อากาศแจ่มใส แต่ว่าอันมื้ออื่นได้ยินข่าวว่าสิมีฝนตกตั๊วพี่น้อง Regner i morgen.
Nei, ikke regn.
Ikke?
Torsdag.
Torsdag เออ มื้อวันพฤหัสว่าซั่น พ่อใหญ่ว่าฝนตก แม่หอมเว้าผิด <laughs> แม่หอมเว้าผิดพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำ เบิ่งแม่น้ำพี่น้องพุ้นนะ ก็สิเป็นลายตาแน่เนาะจ้ะจักหน่อย แม่หอมให้เบิ่งทะเล น้ำทะเลสีฟ้าเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นสีฟ้าเนาะ โอ้ย พี่น้องก็สิลายตา แม่หอมก็สิมาทางหน้าอย่างเดียว สิว่าหยังแน่ แต่ทุกคนลายตาเนาะ แต่แม่หอมก็ยังลายตาอยู่จ้ะทุกคน แม่หอมก็สิพาเข้าทูเนล อยู่นี่เขาเอิ้นทูเนลเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นอุโมงค์เนาะจ้ะเนาะ มันสิบ่มี โอ้ โทรศัพท์ใหม่นี่เห็นในอุโมงค์แจ่มเว้ย สิแล้วของใหม่เนาะพี่น้อง ธรรมดาแล้วอะ ออกแล้ว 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 ตอนนี้อากาศดีจ้ะทุกคน เบิ่งพุ้นนะ ทะเล พี่น้อง ทะเล ก็สิลายตาเนาะ โอ้ย แม่หอมก็สิไปทางนี้ดอก มันลายตาเนาะจ้ะเนาะ ว่า โอ้ แม่ใหญ่อันนี้ก็ได้ จะว่าถ่ายอีหยังเนาะ ก็สิว่าเนาะ อันมีรถบ้านเด้พี่น้อง มีรถบ้านเริ่มออกแล้ว เขาเจ้าเริ่มท่องเที่ยวกันแล้วเด้ เริ่มเอารถบ้านออกแล้ว เบิ่งบ้านประเทศนอร์เวย์นี่อยู่เทิงเขาเทิง <coughs> ปลายเขาเด้พี่น้อง บ้านประเทศนอร์เวย์นี่มักอยู่เทิงเขาเทิงดงไปตั๊ว ไปเที่ยวนำแม่หอมเด้อจ้า แม่หอมพากันมาขี่รถเล่นจ้าทุกคน แม่หอมมาขี่รถเล่นไปนำถนน แม่หอมจักสิถ่ายหยังให้เบิ่งดอกจ้าพี่น้อง <laughs> ขนาดว่าบ่เฮ็ดคลิปซุมื้อเด้นี่ทุกคน ส่าสิได้มีงานส่ง ส่าสิมีการบ้านส่งพี่ยูเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็จักสิหาหยัง พากินข้าวแหน่ พาขี่รถเล่นแหน่ พาปลูกผักแหน่ล่ะจ้ะทุกคน อดสาเบิ่งให้แม่หอมแหน่เด้อ บ้านน้อยๆ บ้านแม่หอมบ้านน้อยๆ อยู่สองเฒ่า พอได้มีการบ้านส่งพี่ยู พามาเบิ่งดากรถ <laughs> พามาเบิ่งดากรถพี่น้อง แม่หอมสิพาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ พาไปเรื่อยๆ
Vill du köra in i byn och sälja?
เข้าตู้แน่นอีกแล้ว
Vill du köra i byn och sälja eller?
Vill du in นะ พ่อใหญ่ถามว่าเจ้าเขาอยากเข้าในเมือง Vill du gå i byn นะ
Nej, upp till dig.
Jag vill ikke for jeg kan ikke gåเลย Jeg vondt i beina.
Ja,
ตัวแน่นยาวเด้พี่น้อง เบิ่งแม่หอมสิสต็อปไว้ซะก่อน
Monsieur.
เบิ่งทะเลจ้ะทุกคน ทะเล ทะเล
Kört väldigt lite det sista.
แม่หอมพาขี่รถเล่นซื่อๆ ดอกพี่น้อง บ่มี <laughs> สาระอิหยังดอกจ้าทุกคน แม่หอมพาเที่ยวซื่อๆ จ้า พามาเที่ยว เบิ่งเรือใหญ่พู้นพี่น้อง เรือใหญ่ โบ๊ท ที่นี่เขาเอิ้นโบ๊ทเนาะจ้ะเนาะ โบ๊ท เบิ่งนก นก นก อยู่บ้านเฮาก็ยังสิไคแหน่เนาะพี่น้อง พอได้มีไร่มีนา พอได้ไปหาปั้นคันแท พอได้ไปถ่ายป่าข้าวแหน่ พอได้มีคลิปป่าข้าวเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮา อยู่นี่ก็บ่มีหยังแหล้วพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์มันบ่แม่นประเทศ อิหยังเกาะเขาเอิ้น บ่แม่นประเทศเฮ็ด บ่มีไร่มีนาเนาะจ้ะ มันเป็นเขาจั่งซี้พี่น้อง อย่างแท้ก็เขาเจ้าก็ปลูกมันฝรั่ง ปลูกสตรอเบอรี่ จักหน่อยก็สิได้เก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านเฮายังว่ามีแนว ที่แม่หอมอยากปลูกผักปลูกหยังขายคือสมัยแต่กี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่หอมเป็นแม่ค้าขายผักเด้อแต่กี้ แม่หอมก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะจ้ะเนาะ ก็ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกบักเขือบักหยังก็มีเบิดซุแนวล่ะจ้ะทุกคน เข้าอุโมงค์อีกแล้ว แม่หอมก็สิดับไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ลาวสิฟ้าวไปไสบ่ รถคันนั้น แล่นสวนปึ๊ดไปเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า พ่อใหญ่นี่ก็ขี่รถอันสวีทสวาท เอ้ย ส่ำตาอันแม่เดือนนั่นแหละ ขี่รถอันหัวฟัดหัวแฟงพี่น้องเอ้ย เห็นลาวเว้าดอกหวา <laughs> ขับรถนี่เบ้ย อันคันขี่รถนำมัน นำตาออดน่ะ กับผัวแม่ไก่นะพี่น้อง แม่หอมละอยากฮาก <laughs> ขับรถนี่ บุ้ย บ่ให้ผู้ใดได้นั่นยากพี่น้องเอ้ย ขนาดประเทศนอร์เวย์แฮ่งถนนยังน้อยๆ เนาะ ขับรถนี่ ห้วย ขนาดอำมาลังเซอร์นี่ยังแล่นเร็วกว่าอำมาลังเซอร์พู้นแหล้ว ต้องแล่นให้ออกหน้าอำมาลังเซอร์พู้นแหล้ว <laughs> แต่ว่าอยู่นี่ออกหน้าบ่ได้พี่น้อง แม่นเจ้าสิแล่นเร็วปานใด เจ้าต้องให้อำมาลังเซอร์ไปก่อน แม่หอมก็พามาเที่ยวซื่อๆ ดอกจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่หอมก็ช่องน้อยๆ บ้านหลังน้อยๆ แต่ว่าใจดีดีเด้พี่น้อง <laughs> คันมาเยี่ยมบ้านแม่หอม แม่หอมก็ไปเล่นนำเนาะจ้าเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็แม่หอมก็พามาเที่ยวซื่อๆ จ้าทุกคน พามาเที่ยว พามาเบิ่งถนนซื่อๆ นี่ล่ะ บ่มีสาระอิหยังดอกจ้า คันบ่มีเวลาก็ มีเวลาจั่งค่อยเข้ามาเล่นนำแม่หอมเนาะจ้าเนาะ แม่หอมก็สิกลับคืนไปเล่นนำเนาะจ้าเนาะ ไปเที่ยวหา เที่ยวเล่นนำ รถคันนั้นว่าคือมาแล่นสวีดสวาดแท้พี่น้อง เบิ่งเลย คันแม่นอากาศร้อนคือเมืองไทยเฮานี่ ว้าย อารมณ์ร้อนพู้นแหล้วพี่น้อง โอเคจ้าทุกคน บ๊ายบาย